ทราบ ผู้ที่ไม่เคยพบไม่เคยเห็น ก็ต้องเรียนกันหน่อย เรียนตอนนี้หลวงปู่หมายถึงเรียนเรื่องธรรมธรรมของพระพุทธเจ้า แจ้งในภาคปริยัติด้วยแล้วก็แจ้งในภาคปฏิบัติด้วย ถ้าพูดถึงพระพุทธเจ้านี่แจ้งในภาคปฏิบัติก่อน แล้วเอาภาคปฏิบัติมาสอนเป็นปริยัติ สำหรับพวกเราเรียนปริยัติก่อนแล้วค่อยเข้าสู่ภาคปฏิบัติ จะเรียนพุทโธธัมโมสังโฆ เรียนสัมมาอรหังหรือเรียนอะไรก็ตาม เรียนการรักษาศีลห้าศีลแปดศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด เรียนละบาปบำเพ็ญบุญก็ตาม ก็ถือว่าเรียนเป็นภาคปริยัติ ไม่ใช่ว่าเรียนจนจบพระไตรปิฎก ไม่เรียนให้รู้เรื่องบุญเรื่องบาป เรื่องนรกเรื่องสวรรค์ เรียนแค่นี้ เราก็สามารถเข้าสู่กระแสธรรมของพระพุทธเจ้าหมายถึงหลักคำสอน กระแสธรรมของพระพุทธเจ้าหลวงปู่ไม่ได้หมายถึงอริยบุคคลชั้นต้น ชั้นกลางชั้นสูงและสูงสุดแต่พอหลวงปู่หมายถึงคำสอนของพระตถาคตเจ้า นี่ปริยัติไง ปริยัติต้องร่ำเรียน ไม่เรียนเราก็ไม่รู้เรื่องบุญเรื่องบาปเรียนนี้ไม่ไม่ใช่ว่าเรียนตามตำราโดยถ่ายเดียว เรียนจากคำบอกเล่าหรือคำเทศนาสั่งสอนของครูบาอาจารย์ นี่ถือว่าเรียน เรียนภาคปฏิบัติ ก็เรียนจากตำราด้วยและเรียนจากคำบอกคำสอนของครูบาอาจารย์ด้วย ยิ่งครูบาอาจารย์องค์นั้นสิ้นภพสิ้นชาติแล้วเป็นคำสอนที่ละเอียดละออ เป็นคำสอนแบบผู้ที่สิ้นสงสัย เป็นคำสอนที่พวกเรา แน่ใจตายใจว่าการเดินทางของเราไม่ผิด นี่คือหลักคำสอนของพระตถาคตเจ้า แต่ถ้า ผู้นั้นยังไม่ถึงอาจถึงธรรมชั้นสูง จะเอาอรรถธรรมชั้นสูงมาสอนก็ผิดทางอีก พระพุทธเจ้าตรัสว่า ถ้ายังไม่ถึงที่สุด แห่งธรรมอย่าเอาธรรมชั้นสูงสุดมาสอนกัน เพราะจะเป็นการหลงทาง ตกนรกหมกไหมเสียเปล่านั่น ก็แสดงว่า สิ่งที่มีคุณอนันต์ก็มีโทษมหันต์เช่นเดียวกัน ผู้ที่ศึกษาหาความรู้มีความเชื่อความเลื่อมใส ผู้นั้นก็สามารถ ยังบุญยังกุศลให้เกิด แต่ผู้ที่ศึกษาความรู้แล้ว ไม่มีความเชื่อไม่มีความเชื่อความเลื่อมใส ถือว่าเป็นตำราเล่าขานต่อกันมา โดยไร้เหตุ ไม่มีผลในภาคปฏิบัติหรือภาคปริยัติใดๆถ้ามีผลก็มีผลในการ หาลาภสักการะ ใส่เปรตใส่ผีของตัวเองนี่พอได้ แต่ผู้ที่มีความเชื่อมั่น เชื่อเลื่อมใส ผู้นั้น จะต้องสั่งสมบารมีมามาก ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบัน ยิ่งปัจจุบันชาติเข้าสู่อาจารศรัทธา หมายถึงศรัทธาในพระพุทธธรรมพระสงฆ์อย่างไม่เสื่อมผ่อน ท่านเรียกว่าเข้าสู่กระแสธรรม ในสมัยพุทธกาล เด็กเจ็ดขวบเจ็ดขวบบรรลุเป็นพระโสดาบัน เป็นพระอรหันต์ สมณเณรเจ็ดขวบบรรลุเป็นพระอรหันต์ สมณเณรเจ็ดขวบบรรลุเป็นพระอนาคาเป็นสกิทาคาเป็นโสดาบัน ดูนะลูกนะ ถูกต้องอยู่กิเลสมันก็อันเก่านั่นแหละ แต่ว่ามันเพิ่มพูนพอกพูนขึ้นทุกวันนี้จึง ไม่มีผู้ที่จะคิดเลยว่า หลักคำสอน ของพระพุทธศาสนาหรือศาสนาใดก็ตามเป็นของแท้ เป็นเพียงการกุกันขึ้นมาเขียนกันขึ้นมาเพื่อต้องการลาภสักการะเป็นเจ้าลัทธิ เพื่อหาลาภสักการะ ให้กับตัวเอง สมัยใหม่คิดกันอย่างนั้น ผู้ที่ นับถือศาสนาก็คิดแบบนั้น น้อยนักมากผู้ที่จะมีอาจารศรัทธาเป็นหลักแห่งใจตั้งแต่อดีตชาติเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน อาจารศรัทธาตัวนี้เกิด ความเสื่อม ของใจจะไม่มี ต่อภพต่อชาติไป ด้วยการยึดถือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง คำว่าทุคติภูมิไม่ไปไปสุคติภูมิ นี่คืออาจารศรัทธา